ประชาธิปัตย์เชื่อมั่นว่าเรื่องของการศึกษาพวกเราทุกคนมีส่วนร่วมกันทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณครู กระทรวงหรือคนที่อยู่ในชุมชนของเราพรรคประชาธิปัตย์มุ่งปลดล็อกการศึกษาสู่อนาคตที่เราเลือกเองได้ มุ่งสร้างการศึกษาเพื่อที่จะแก้ปัญหาหายจนปัญญาได้อย่างยั่งยืน เพื่อพร้อมยอมรับกับชีวิตที่เราสามารถที่จะสร้างงานดีๆได้ โดย 3 เรื่องด้วยกันค่ะ เราจะทลายกำแพงการเรียนรู้ไม่ให้อยู่ในห้องเรียน ด้วยนโยบายบุฟเฟ่การศึกษา ให้คนเรียนรู้ตลอดทั้งช่วงชีวิต และเราสามารถเลือกที่จะ up skill re skill ได้ทุกช่วงวัย ประเด็นที่ 2 ค่ะ เราจะทลายปัญหาของความเหลื่อมล้ำด้วยการใช้เทคโนโลยี English for All การใช้แพลตฟอร์มการเรียนรู้แห่งชาติ เพื่อที่ว่าทุกคนนั้นเนี่ยจะสามารถเรียนรู้เป็นแบบการเรียนรู้ส่วนบุคคล ไม่ว่าลูกเราจะอยู่ที่ไหนก็สามารถเข้าถึงการศึกษาคุณภาพสูงได้อย่างเท่าเทียม ประเด็นที่ 3 ค่ะ เราจะทลายข้อจำกัดของเวลา คืนคุณครู คืนจิตวิญญาณของครูให้กับนักเรียนค่ะ ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย เลิกวัดคุณภาพของคุณครูจากเอกสารกองโต แต่มาวัดคุณภาพของคุณครู โดยวัดจากคุณภาพเด็กที่สามารถเติบโตอย่างมีความสุขในสังคม และเราจะใช้ให้คุณครูเราจะช่วยให้คุณครูเนี่ยเป็นผู้ออกแบบการเรียนรู้ได้อย่างแท้จริง และคุณครูจะได้มีเวลาใช้จิตวิญญาณของคุณครู กล่อมเกลาจิตใจ สร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพราะสิ่งนี้เทคโนโลยีนั้นมาแทนที่ไม่ได้เลยค่ะ
สุดท้ายครับอยากจะขอคำขวัญวันเด็ก
คำขวัญ ไหนคะ?